ค่ะวันนี้ต้มกระหล่ำปลีใส่มะระเห็ดหอมแล้วก็มะเขือเทศพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ต้มสูตรนี้มะระจะไม่ขมค่ะแต่จะหวานกระหล่ำปลีไปดูวิธีต้มกันเลยค่ะ ต้มกระหล่ำใส่มะระต้มแบบต้มเจ ถ้าใส่ผักกาดดองมันจะอร่อยแต่ทีนี้ผักกาดดอง เราเปลี่ยนจากผักกาดดองเรามาเป็น มะเขือเทศแทนมันจะออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆใส่พริกชี้ฟ้าแดง ถ้าทอดน้ำมันแล้วมันจะมันอันนี้เอามาดาดกระทะให้มัน เหลืองๆหน่อยแล้วเอามาต้มมันจะหวานหอม ถ้าใช้ผักกาดดองผักกาดดองเป็นต้นๆนะคะมันจะอร่อย มันจะเปรี้ยวๆหน่อยผักกาดดองทีนี้เราใช้มะเขือเทศกับพริกแดงพริกชี้ฟ้าแดง มะเขือเทศก็ต้องจี่ จริงๆมะระเราก็จี่แต่ทีนี้เราเสียเวลา ทุกอย่างเอามาจี่ไฟ อาหารเจหรืออาหารมังสวิรัติ นกเขาก็ขันดีดี ห้าโมงหกโมงแล้วยังขันเนี่ย แหม บินมาเกาะตรงนี้อีกแล้ว ดูเขาทำกับข้าวเหรอ เดี๋ยวจะกระโดดลงหม้อ นั่งจ้องหม้อแกง อ่าโอเค เปรี้ยวมะเขือเทศจะไม่อร่อยเท่าเปรี้ยวผักกาดดอง ตามสูตรของเขา อันนี้ที่ไม่ใส่ผักกาดดองเพราะว่าทำเป็นเมนูสุขภาพ ผักกาดดองกินมากไม่ดีต่อสุขภาพก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นมะเขือเทศ ใส่เห็ดหอม เห็ดหอมแห้ง มีมะระมีกระหล่ำ มันจะหวานค่ะ หวานกระหล่ำปี มันดับขมมะระได้ เป็นอาหารเจ เป็นอาหารมังสวิรัติได้ แล้วก็จะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ใครอยากกินลองไปทำกินค่ะ มีมะระ เรามาตัดเป็นท่อนๆ แล้วเอาไส้ออก แล้วก็มีกระหล่ำ กระหล่ำแล้วก็เอาไปจี่ใส่กระทะ หรือว่าทอดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าทอดแล้วมันจะมัน อันนี้เราไม่ทอดเราจี่เอา มันก็จะ พอมันเหลืองหน่อยก็เอามาต้มให้มันหอมๆ ถ้าคนชอบผักกาดดองก็ใส่ผักกาดดองค่ะ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ